มาแล้วจ้า ข้าวกับทุเรียน ราดทั้งน้ำพริกกะปิ ราดน้ำพริกกะปิ ราดปลาร้า ปลาแดกกลางติดข้อซะเนาะ ได้เวลากินข้าวกับทุเรียนจ้า เรียนจะเรียน กินข้าวกับทุเรียนสิจ๊ะ น้ำพริกกะปิก่อนเนาะ อืม อืมแซ่บ แนวมักอะไรก็อร่อยหมด มีผักด้วย มีผักคอสลูกแตง โอ้ย เผ็ดดี เผ็ดดีแต่อร่อย จะเอาเครื่องนี้ไหม อืมเกี่ยวเบาน้ำกินน้ำนอกจะมันเสียเวลา มาจ้า มาจ้า มัวแต่คุยหลายเรื่องเนาะ เจ้าปลาแดก เจ้ากะปิ ข้าวมะลิไรเบอรี่ อืม อืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ทุเรียนก็เนื้อแจ่มมาก เราจะได้กินทั้งวันนะเนี่ย อืม ขอกินกันเด้อค่ะเด้อ พริกมีหน้าที่เดียว คือเผ็ด ทำอย่างอื่นไม่เป็นบ่พริกเนี่ย มีแต่เผ็ด มัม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 ทุเรียน ทุเรียน เจ้ากะปิสุดยอดเลยเด้อ เจ้าปลาแดกเน้นเน้นตอน ปลากระดี แข็งแข็งไว้ กินดี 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 ยังไม่กินข้าวก็กินทุเรียนก่อนสักเม็ด โอ้โอ้ เนื้อมันดีมาก อืม สมราคา หกขีดเก้าร้อยกว่าบาท อืม เม็ดก็ไม่ใหญ่เด้ อืม เลอะมือ อืม ขอข้าวร้อนๆสักจานดิ อืม อืมอืม แหนม ไม่ใช่แหนม ไส้กรอกอืม พูดอะไรไม่เคยถูกเลย พูใหญ่ๆเลย กินให้มัน น้ำหนักอยู่ที่ตัวเรา ไม่มีผอมหรอกค่ะ กินไปบ่นไป <laughs> มีความสุขในการกิน กินได้ก็ต้องรีบกินใช่ไหมคะอืม เนื้อกำลังกิน ยังไม่มียังไม่ได้กินข้าวแต่ไอ้สองเม็ดเอาอีกไหมป๋า ทุเรียน
เอาละ
อ้าวเราจะกินทุเรียนกับข้าวกันจ้า กินทุเรียนกับข้าวกันนะคะ อยาก กินทุเรียนอยากกินทุเรียนดูเนื้อทุเรียนก่อน เนื้อดี เหลืองอลามว่าแล้วก็ชิมก่อน
อืม
ได้เวลาเปิดผอบทุเรียนแล้วจ้า กล่องนี้เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท หกขีด โอ้โอ อยากก็ต้องจัดจะประหยัดมันทำไม ต่อไปเป็นรายการกินทุเรียนกับข้าวจ้า กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย ทุเรียนกับข้าวนะจ๊ะนะจ๊ะ ทุเรียนจะกินกับข้าว ภูใหญ่มาก ฮะ เออผักมีตั้งเยอะแยะแหนมอร่อยมาก แหนมโคขุนเด้ ร้านโคขุน ทุเรียนกับข้าวเออยังไม่ได้ตักข้าวมาเด้ ทุเรียนเนื้อดีดีสมราคาเขาละ อืม กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้แจ่วปลาแดกยิ่งอร่อยจ้าเอาหอมให้หน่อย หอมไว้กัดกับขิงด้วย อืมอืม กินไป อืม เดี๋ยวเราจะกินข้าวกับทุเรียน จ้า มีน้ำพริกมีไอ้นี่ด้วย อิ่มแล้วเหรอพอแล้วอ่ะอ้าว ไม่กินทุเรียนนี่ ไม่กินเรียนไหม